ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆเดินไปอัปเดตตลาดเอ่อนัดซอยบัวขาวอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าทุกๆวันอังคารเนาะแอนก็จะมาเดินตลาดนะวันนี้ก็จะมาเริ่มต้นที่นี่เหมือนเดิมนะคะสี่แยกตรงไฟแดงพัทยาใต้นะคะเพื่อนๆหลายคนเนาะถามแอนมาว่าเออมีคิวรถที่ไหนที่พัทยาบ้างนะคะจะบอกเลยว่าตรงนี้นะคะจะเป็นจุด สี่แยกที่มีคิวรถใหญ่ๆนะคะ ทางโน้นนะคะที่ติดกับ โรงเรียนเนาะ ไปทางโน้นนะคะก็จะไป จอมเทียนนะคะ แล้วก็ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นคิวรถไป พัทยาแล้วก็นาเกลือนะคะ ถ้าเกิดเดินตรงไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะพาเดินไปเนาะ ก็จะเป็นคิวรถอของถนนพัทยาใต้นะคะขับไปสุขุมวิทนะคะ ก็ เพื่อความชัวร์นะคะ ชัวร์แบบว่า แน่ใจนะแอนแนะนำนะคะทุกครั้งที่เพื่อนๆขึ้นรถนะคะ ให้ถามโชเฟอร์ก่อนถามโชเฟอร์ให้ดีๆนะคะเพราะว่า เขาไม่ได้มีอะไรที่แน่นอนแล้วตายตัวนะคะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเอ่อสองแถว ข้างทางนี่นะคะ ยิ่งจะไม่รู้เรื่องเลยเนาะว่ารถสองแถวคันนี้นะคะบางทีป้ายเขาเขียนแหละว่าไปถึงนาเกลือแต่พอเอาเข้าจริงๆนะคะเขาก็ ไม่ได้ไปถึงนะคะ ทางที่ดีเราก็ควรจะ ถามก่อนนะคะเสียเวลาถามนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อ ผลประโยชน์ของตัวเราเองเนาะจะได้ไม่ต้อง ขึ้นลงหรือว่าเปลี่ยนรถบ่อยนะคะ อีกอย่างก็จะได้ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาข้ามไปเดินดู ตลาดหน้าวัดชัยแป๊บหนึ่งนะคะก่อน ที่จะไป ตลาดนัดซอยบัวขาว คือวันนี้วันอังคารนะคะแอนคิดว่าคนก็น่าจะเยอะนะเพราะว่ามันจะมีเฉพาะวันศุกร์แล้วก็ วันอังคารนะคะ ช่วงที่แอนถ่ายคลิปก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ คนก็น่าจะออกมา ขายของกันเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จวันนี้ก็ว่าจะกิน ข้าวคลุกน้ำพริกกะปินะคะ มีอยู่ร้านหนึ่งเนาะ เขาก็ทำอร่อยมากเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เอ่ออาจจะพาเดินพาชมนั่นชมนี่บ่อยไปหน่อยนะคะ ก็ แอนก็ชอบเดินนะคะ เมื่อวานนี้เดินได้เกือบยี่สิบกิโลเนี่ย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะต้องไปภูเก็ตแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงเย็นๆแอนก็จะไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วรถนะคะ ไว้ล่วงหน้าเนาะ เพราะว่าไม่แน่ใจนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ รถจะมีให้วิ่งเยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเนาะ เมื่อก่อนรถที่จะไปสุวรรณภูมินะคะ ก็ ออกทุกชั่วโมงเนาะทุกครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่า วันหนึ่งมีกี่เที่ยวนะคะ เพื่อความชัวร์ไม่ให้เราตกเครื่องบินเนาะ ก็ต้อง ไปซื้อตั๋วมาเตรียมไว้ก่อนดีกว่านะคะ ตั๋วรถจอมเทียนนะคะ สุวรรณภูมิก็ราคาอยู่ น่าจะร้อยยี่สิบหรือร้อยยี่สิบสองนะคะร้อยยี่สิบสี่นี่แหละ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอนก็จะเดินไปทาง ช่วง ซอยนะคะ ข้างหลังเนาะ ข้างหลังตลาดนะคะ ที่จะเข้าตรง โดมิโนพิซซ่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามทางอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพัทยาบิวตี้นะคะ เป็นร้านเสริมเอ่อ ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยขนาดใหญ่นะคะของเมืองพัทยาเนาะ หลายๆคนนะคะน่าจะเคยมา เลือกซื้อเครื่องสำอางที่นี่นะ ข้างหน้าก็จะเป็นตึกคอมเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ตึกคอมเงียบมากเลยนะคะ ไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อนเนาะร้านขายโทรศัพท์อย่างนี้ก็ ลดลงนะคะ ลดน้อยลงคนที่จะไปเดินก็ ไม่ค่อยมีนะเพราะว่ากำลังซื้อนะคะ เอ่อไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อนเนาะ บางคนที่แอนเคยคุยกับเขานะคะเขาเดี๋ยวนี้ทำงานก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่ถึงวันละสามร้อยนะแต่ว่าก็ คือต้องทำนะคะเพื่อความอยู่รอดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซอย ด้านหลังตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าตรงนี้ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะแอนพาเดินไปดูโซนโน้นเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราอยู่โซนนี้กันนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขายกระเป๋านะคะ เราก็มีให้เพื่อนๆได้มาเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะ วันนี้แอนว่าจะหาซื้อ รองเท้ามือสองนะคะเอาไป ใส่เดินเนาะเพราะว่ารองเท้าคู่เก่ารู้สึกว่า จะ สภาพไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
บอกว่ามีงานเขาบอกว่ามีขายไอ้หวยมีเยอะแยะเขาบอก
นี่นะคะก็จะเป็นร้านขายกระเป๋านะ แล้วก็ ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้านะคะมือสอง เราก็เลือกดูเอานะคะ ใครชอบแบบไหนเนาะ เดี๋ยวแอนถ่ายคลิปเสร็จนะคะก็จะมา เดินเลือกซื้อเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเอ่อ ผ้าเช็ดตัวนะคะผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูที่นอน นี่นะคะฝั่งนี้ก็มี โน่นนะคะร้านรองเท้าผ้าใบอยู่ตรงโน้นเนาะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินไปดูนะคะ เพราะว่าอยากจะได้รองเท้าผ้าใบ ใหม่สักคู่หนึ่งเนาะเอามาไว้ใส่นะคะ เป็นร้านขายผลไม้นะคะ